สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1ในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ สวัสดีสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง คัมภีร์หมากฮอสทั้งทางด้าน Facebook แล้วก็ ทางด้าน YouTube ด้วยนะครับ เขาน่าจะเป็นมาตรฐานแหละ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ <laughs> เราขึ้นเป็นทรงดาว อ้าวเป็นอีปุ้มนะครับเป็นอีปุ้ม ขึ้นไปทรงนี้ก่อน ขึ้นไป โอเค ให้ต่อเข้ามาเลยครับ ให้ต่อเข้ามาเลย ถ้าไม่ต่อนี่แพ้เลยนะถ้าเดิน20นี่ก็แพ้นะครับ ต้องต่อครับถูกต้องครับต้องต่อเข้ามา ขึ้นไป เสียบเข้ามา เสียบเข้ามาตรงนี้ กินสวัสดขึ้นมา26 23 12 16ตามสูตร ถ้ามาอย่างนี้เส้นออกมานะครับเส้นมาไว้ เส้นให้กินฟรีๆนะครับแล้วก็เดินไปเข้าฮอตเฉยๆเลยนะครับ เขาเข้ามุมเพราะว่าเขากลัวโดนกินฟรีแล้วก็ลงไปนะครับลงไป เขาขึ้นมาเราลงไป เราถึงฮอตเร็วกว่านะครับจังหวะเราเร็วกว่า เพราะว่าเขามาเสียเวลาเดิน9มา5นะครับ เขามาเสียเวลาเดิน9มา5เราเร็วกว่านิดหน่อยแต่ก็ยังไม่ชนะนะครับ ยังไม่ชนะสักทีเดียวเดี๋ยวรอลุ้นก่อน ว่าเขาจะเดินยังไง ถ้าเขาเดินมานี่เราก็ ขึ้น2มา7คือเขาเดิน12 10มา8ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขากลัวโดนต่อ2คราวนี้เขาลงมาแล้ว ครับหลอกให้เขากินคนละตัวนะครับหลอกให้เขาเดิน8มา3ถ้าเขาเข้า8มา3เขาแพ้นะครับ นั่นไงหลงกลจริงๆนะครับ แพ้เพราะอะไรมาดูนะครับนี่เลย <laughs> จังหวะนี้มีคนหลงกลแบบนี้เยอะนะครับ หลงคนเข้ากินคนละตัวนะครับ อันนี้เราก็ชนะไปนะครับ หลงกลเข้ากินคนละตัว คราวนี้เราเดินมาตรฐานก่อนบ้าง วิดีโอชุดนี้เราจะเล่น4กระดานหรือ4เกมนะครับ4กระดานหรือ4เกม ขึ้นไปนะครับ ทีนี้เขาคงละเอียดขึ้นเลยนะครับ เจอไปดอกแรก เจอไปกระดานแรก ขึ้นมานะครับเราเป็นมาตรฐาน เขาตัดข้างเลย เดี๋ยวผมจะลองเล่นเดิน28 24ดูสิ ว่าเขาจะหลงกลไหม ถ้าเขาเดิน11 15เขาหลงกลนะไม่หลงเว้ย <laughs> ไม่หลงนะครับไม่หลง <laughs> ถ้า11 15เราจะเดิน22 27 30 25แล้วก็24 20นะครับ ถ้าเขาเดินอย่างที่ผมว่านะ ไม่หลงกลนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆก่อน เรามีกลเยอะนะครับ ทุกช็อตการเดินเราซ่อนกลไว้ตลอด <laughs> ต่อดีไหม ต่อดีกว่าเนาะต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไป ตัดข้างอีกแล้วบ้าคนนี้ชอบตัดข้างนะครับ ขึ้นไป ขึ้นมา ขึ้นไป แทรกขึ้นมา หลบออกไปนะครับ เข้ากินต่อเนื่องไหม15 19เข้ากินต่อเนื่อง งั้นเราขอกินด้วย ช็อตนี้เราได้เปรียบนะครับเพราะเรากินไปนู่นเลย เรากินไปไหนดีเอ่ย ไปทางนี้ดีกว่า เราอาจจะโดนเฮ้ยเราไม่กลัวโดนกิน8มา12เสียเปรียบเราอ้าวเราก็ไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวนะ ไป23หรือไป22ดี เอาไป22ลองดูครับไป22เขากินทิ้งมา เราลงไปเข้าฮอตไปจับไล่จับกินฟรีหมายเลข10ไล่จับกินฟรีหมายเลข10นะครับ1ตัว เขายอมมากินฟรีอีกตัวหนึ่ง หมายเลข31ชัวร์ เราอุดไว้ก่อนนะครับอุดไว้ ถ้าขึ้นมา7ก็เรียบร้อยแพ้นะครับ ถ้าขึ้นมานี้เราก็เล่นอย่างนี้นะครับ ซิกแซก นะครับ เรียบร้อยนะครับเราวางข่ายไว้แล้ว <laughs> เราวางดักตะข่ายไว้แล้ว สวัสดีครับมาดูกระดานที่3ที่4นะครับ เราเป็นฝั่งเดินหลังบ้างนะครับโอเค ขึ้นมา ตรงนี้ รอลุ้น ว่าเขาจะเป็น อีปุ้มหรือมาตรฐานถ้าเป็นอีปุ้มก็เสียบขึ้นไปเป็น กะโหลเป๋นะครับ ขึ้นไปเป็นกะโหลเป๋ ขึ้นไป นะครับรับอีปุ้มทรงนี้ ถ้า18 15นี่แพ้เร็วเลยนะครับ <laughs> 18 15นี่แพ้เร็วเลย อันนี้ก็ ต่อไว้นะครับต่อออกไป ต่อไป เรียบร้อยนะครับเจอดอกนี้เข้าไปเราวางกลไว้ตลอดนะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็กินไปตรงนู้นเลย เรียบร้อยโรงเรียนคัมภีร์นะครับ อีปุ่มเดินแบบนี้มีงง <laughs> เอาไม่เป็นไร กินสอง คู่แข่งยอมแพ้นะครับ กระโหลเป๋ นะครับขึ้นไป เอ้าโจร กองโจรก็ของมักเลยนะครับกองโจรนี่ ของมักเลย อ้าว ปิดทางกองโจร ถือว่าเป็นกองโจรช้านะเนี่ย <laughs> ถือว่าเป็นกองโจรช้านะครับแทรกเข้ามาไหม แทรกขึ้นมาปิดไว้ก่อนนะครับแทรกขึ้นมาปิดไว้ก่อน เข้ากินต่อเนื่อง เรา ปิดไว้จริงๆขึ้น32 28ก็ได้นะ ใครจะถนัดขึ้น32 28ก็ได้อาจจะไม่ถนัดเดิน30 26เพื่ออุดนะครับ อาจจะไม่ถนัดแต้มนี้เท่าไหร่นะครับลอง ดูได้นะครับ โอเค มาแล้วครับ ขึ้นไป ขึ้นมาตัวนี้โดนหรือเปล่าโดนแล้วนะครับเนี่ย สังเกตว่าเห็นมันมีจังหวะได้ยิง3 22 18อีกทีหนึ่ง เราก็กิน ไปทาง นี่ก่อน เอา <laughs> คู่แข่งไม่ยอมกินมาเลยครับ